ปล่อยครับ
ทีมเดิมเปล่าวะเนี่ย ซับแฮกเก้นอะไรเนี่ย ดีแล้ว อ้าว
0 10 NL 20108
2 seconds.
นกจากประเทศคูเวตนะคะ ถึงเวลาถึงตรงเวลา 13:13 น. VIPR นะคะ
The eighth place from Koopman Racing Team from Netherlands has stamped.
ก็ถือว่าปีนี้เนี่ยความสำเร็จกับพัทยาก็ถือว่าเราได้ประสบความสำเร็จ แล้วก็มีนักเลี้ยงนกจากทั่วโลกได้เฝ้าติดตามชม การถ่ายทอดสดแล้วถึงแม้ว่าสถานการณ์วันนี้จะไม่เหมือนปีที่ผ่านมาโดยการมีการกิจกรรมรื่นเริงแบบสนุกสนานในการเฝ้าชมนก แต่ว่าเราก็ได้การใช้ถ่ายทอดสดนี้ทุกคนก็รับชมอยู่ทางบ้านอยู่แล้วทั่วโลกนะครับ ซึ่งปีนี้ถามว่าพัทยาเนี่ยประสบความสำเร็จไหมก็ถือว่าได้รับความนิยมจากนักเลี้ยงนกจาก 39 ประเทศที่ส่งนกเข้าร่วมการแข่งขันกว่า 7,000 ตัว ณ วันนี้เนี่ยจุดที่ผ่านมาเนี่ยคือ 530 กิโลเมตรที่ปล่อยวันนี้เนี่ยมีนกขึ้นทั้งหมด 3,653 ตัว นี่ถือว่าเป็นสถิติสูงสุดเหมือนกัน ในการแข่งขันจุดสุดท้ายที่นกมีถึง 3,000 กับ 4,000 ตัวนะครับ แล้ววันนี้เปอร์เซ็นต์นกกลับเนี่ยก็ถือว่าสูงนะครับ ก็ถือว่าสูงมากนะครับ แล้วก็ต้องขอแสดงความยินดีกับผู้ชนะ และแถวแนวทางต่อไปในปีครั้งต่อครั้งที่ 6 พัทยานะครับ ก็จะเริ่มจะรับสมัครในเดือนมีนา จนถึงสิ้นเดือนกรกฎานะครับ ระยะเวลารับสมัคร ซึ่งเรากำลังจะออกโบรชัวร์นะครับ ให้กับนักเลี้ยงนก ได้รับข่าวสารกันในวันนี้นะครับ ซึ่งถ้าเป็นเงินไทยก็อยู่ประมาณ 56.6 ล้านบาท ในครั้งต่อไปครั้งที่ 6 ซึ่งพัทยาหลังจากเสร็จสิ้น การแข่งขันแล้วก็จะจัดการประมูลแบบผ่านเว็บไซต์ของพัทยานะครับ ก็คอยติดตามข่าวสารจากเว็บไซต์ของพัทยานะครับ ว่าเราจะประมูลกันเมื่อไหร่ ประมูลกันกี่ครั้งก็คอยติดตามนะครับ แล้วก็นักเลี้ยงนกจากทั่วโลกคงเฝ้าติดตามในการประมูลครั้งนี้ เพราะว่ามีนกแชมเปี้ยน ซึ่งมาส่งในสนามครั้งนี้เนี่ยกันอย่างมากมาย ใครที่สนใจสายพันธุ์ดีนะครับ ก็คงจะต้องเข้าร่วม การประมูลในครั้งนี้นะครับ ก็ฝากตรงนี้ไว้ให้กับ นักเลี้ยงนกจากทั่วโลกนะครับ ที่สนใจก็เข้าประมูลผ่าน เว็บไซต์ก็คอยติดตามทางเว็บไซต์ข่าวสารทางเว็บไซต์พัทยานะครับ
ในการแข่งขันของปีนี้ผมถือว่าเป็นการแข่งขันที่ประสบความสำเร็จอย่างสูงนะครับ5 ปีที่ผ่านมานี้เนี่ยเราก็ฝ่าฟันอุปสรรคหรือว่าทำทุกอย่างเพื่อให้การแข่งขันเนี่ยได้มาตรฐานและสมบูรณ์แบบที่สุดนะครับ ครั้งที่หนึ่งนี้เนี่ยเมื่อประมาณ 5 ปีที่แล้วมีนกอยู่1,000 กว่าตัว ครั้งที่2 2,000 ครั้งที่3 3,000นะครับจนครั้งที่4ครั้งที่5ก็มีประมาณครั้งที่4ก็ประมาณสัก 5,000 กว่าตัว ครั้งสุดท้ายนี้เนี่ยนกแข่งขันทั้งหมด 7,411 ตัว ก็ถือว่าเป็นการแข่งขันนกพิราบที่เยอะที่สุดในประเทศไทยนะครับ แล้วก็เงินรางวัลนี่ก็ถือว่าสูงมากนะครับ สูงถึง 35.3 ล้านบาท เงินรางวัลรวมนะฮะก็ถือว่า เราประสบความสำเร็จแต่จากการประสบความสำเร็จของเรานี่เนี่ยก็อยู่ทางนโยบายของท่านประธานอาวุโสธนินทร์ เจียรวนนท์ที่ให้นโยบายมาว่าหนึ่งเราต้องให้ความยุติธรรม ให้ความเสมอภาคกับทุกๆคนนะครับ การแข่งขันนี้เนี่ยเลยเป็นการแข่งขันที่เลื่องลือไปทั่วโลกทำให้นกเนี่ยเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ แล้วก็นกที่แข่งเข้ามาในแต่ละปีนี้เนี่ยอย่างปีนี้ 7,400 กว่าตัวนี้เนี่ยปีหน้านี้เนี่ย ต่ำที่สุดก็ต้องมีหมื่นถึง 15,000 ตัว ผมคิดว่าน่าจะเป็นไปได้แน่นอนหมื่นตัว10,000 ตัวนี่มีแน่นอน ส่วน 15,000 ตัวนี่เนี่ยเป็นแม็กซิมัมที่สูงสุดที่